คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนาย FC ของพี่คิงทุกท่านก็มาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะนะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะครับนะเอาคนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่คิงด้วยนะวันนี้เรามาเจอในวันหยุดนะ Good morning ทักทายกันก่อนแล้วกันมาให้ดูบรรยากาศในกลุ่มก่อนที่เราจะมารีวิวเกมสาวถ้ำรักจริงไม่ติงนังนะมีคนขอพี่คิงรีวิวไว้นะ มาเช้านี้ให้ดูบรรยากาศในกลุ่มก่อนไม่เช้าแหละ11 โมงแล้วก็ไม่ได้อยู่ในช่วง lucky time แต่อย่างใดนะ นี่มีคนไปแตกมาจั่วไหมเราแล้วนะเราก็ถือโอกาสตามแม่งเลยแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้ในกลุ่มบรรยากาศคร่าวๆเมื่อเช้านะนี่แหละชื่อ lucky time ของรอบลงสองนะ แม่ง caishen wins อีกแล้ว แต่แอปมารอบนี้พี่คิง ได้อยู่นะหลายคนแม่งเมนคอมเมนต์ด่ากันกระจุยกระจายแม่งบอกโอ้โหพี่คิงผมเล่น มันมีทั้งคนที่ไม่ได้ด้วยนะกูเข้าใจว่าคนนี่มาจองหนึ่งเมื่อวานพี่คิงแตก ดู แม่งของจริงมาจองหนึ่งอัปเดตมารอบนี้ของจริงแม่งเดี๋ยวพี่คิงกลับไปใหม่นะรอบแต่เราขอรีวิวสาวถ้ำมันก่อน ช่วงนี้มีคนถามทำไมพี่คิงไม่เล่นสาวถ้ำเลยรอบที่แล้วมันเกลือไงพี่คิงนี่เห็นไหม caishen wins เนี่ยมันมีทั้งคนที่แตกและคนที่ไม่แตกไงพี่คิงก็แม่งก็นี่ มีคนเล่นแล้วเว้ยมีคนร้องให้เราแล้วเว้ย รอบ5 ทุ่มเมื่อคืนนะแต่เมื่อกี้ 11 โมงรอบล่าสุดก็เห็นมีคนเล่นแล้วอ่ะบรรยากาศในกลุ่มประมาณนี้แล้วกันไม่มี lucky time ก็ให้ดูบรรยากาศในกลุ่มอย่างเดียวแล้วกันนะครับนะ ตามนี้เลยในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมนะที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมทั่วไปนะย้ำว่าแค่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมทั่วไปนะแต่ก็ไม่ได้ 100% นะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่ได้ 100% นะโอเคประมาณนี้คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์แรกเช่นเคยมา สาวถ้ำ รักจริงติงน้องน้อยของเราเราไม่เล่นกันมารู้สึกว่าสักอาทิตย์กว่าๆได้แล้วมาวันนี้พี่คิงถือโอกาสรีวิวให้ด้วยเลยแล้วกันหลังอัปเดตนะ อัปเดตแม่งมาจะครบสัปดาห์ <laughs> เราอัปเดตกันหลังสุดนี่แหละช่างมันมาดูกันว่าอัปเดตมาแล้วสาวถ้ำเป็นยังไงป่ะ อ่ะ มีอยู่500เดี๋ยวเอา <laughs> แม่งหาวแต่เช้าเลยไม่เช้านะเที่ยงนะแต่พี่คิงเพิ่งตื่นวันนี้วันหยุดนะ มาลองดูดิสาวถ้ำไม่มากันสักพักใหญ่ๆนะ รู้สึกว่าอัปเดตมารอบที่แล้วจะค่อนข้างแข็งโป๊กอยู่เหมือนกันนะรอบที่แล้วเราเล่นกันเข้าฟรีกระจุยกระจายแม่งแต่แตก แต่เยี่ยมากแตกจริงแต่เยี่ยมาก คือแม่งถ้าแตกจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนช่วงสาวถ้ำสัก 4-5 เดือนที่แล้วแม่งคนที่เล่นแม่งรู้ว่าเป็นเกมแบบ เกมลูกรักของพี่คิงอะนะ 4-5 เดือนที่แล้วเล่นไม่ใช่แบบนี้เข้าฟรีแม่งอย่างน้อยมีติดมือกลับมาบ้างอะแต่แม่งช่วงหลังๆสาวถ้ำอัปเดตมาเข้าฟรีบ่อยจริง แต่แม่งข้างในไม่จ่ายโอ้โหกูด่าทุกคลิป นะ เข้าฟรีบ่อยนะจริงๆสาวถ้ำช่วงหลังอัปเดตมาเข้าฟรีบ่อย แต่ไม่จ่ายปัญหาคือของมันคือมันไม่จ่ายแม่งเข้าฟรีแล้วว่าวโคตรเยอะ กลายเป็นแม่ง caishen wins หลังๆเริ่มมาเหมือนกันแล้วนะ แต่รอบล่าสุดที่เรารีวิวกันไปหลังอัปเดตมา2 วันวันหนึ่ง2 วันวะ วันหนึ่ง ได้อยู่นะพี่คิงได้2 รอบ3 รอบแล้วนะ ช่วงนี้ก็บอกอยู่ พยายาม save ตัวเองนิดนึงนะช่วงนี้พยายามอุ้ยดอกแรกมาแล้ว โอ้โธ ดูไอเขียว ช่วงนี้แนะนำว่านะ ถ้าถามพี่คิงนะช่วงนี้กูให้เต็มที่3 เท่า สมมุติเราเอามา500 1,500 2,000เนี่ยควรจะเลิกได้แล้วนะ ช่วงนี้มาแนวเดียวกันหมดเลยพอเกมแต่ถ้าฟุกแบบเหมือนวันนั้นที่เราเล่นแล้วมันแตกแบบ ตุ้มตุ้มตุ้มดอกใหญ่อย่างนั้นอ่ะโอเคได้อยู่แต่ถ้าแบบ กะมาแล้วแบบลุ้นให้มันแตกเข้าฟรีข้างในเงี้ยเข้าฟรีแล้วแตกแบบ 4-5 เท่าอย่างเงี้ยพี่คิงว่ายากช่วงนี้เดี๋ยวมาแล้วรอบแรกของเราเห็นไหมไม่ได้เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หัวม่วง ยังไงลูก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 โอโท ไม่เข้า โอ้มารอบแรกของเรานึกว่าจะเข้าฟรี นะ ช่วงหุ่นเห็นไหมตามตัวอีกแล้วช่วงหลังสาวถ้ำเข้าฟรีง่ายเหมือนที่บอกเสียอย่างเดียวแม่งเข้าไปแล้วมันไม่จ่าย ยังไงลูก อะโท มา ไล่เบ็ดกันสักนิดนึงเมื่อกี้เราลืมเปิดโบ <laughs> มาเปิดโบก่อน ว่าแล้วทำไมมันช้าๆ แต่ช้าก็ดีช่วงนี้แม่งถ้าดูดก็ดูดแบบรวดเร็วเกิน เดี๋ยวว่าจะไปเล่นไอเกมเสืออีกแล้ว เมื่อวานโอ้โหไป ได้มาเราได้จากเกมมาจองมาใช่ไหมเมื่อวานพี่คิงได้จากมาจองมา1,000 2,000แม่งกูไปลองไอเกมเสือน่ะโอ้รอบนี้ไปตายเพื่อนเดี๋ยวกะจะไปล้างมือใหม่นะ มา โอ้ ปิดโบเปิดโบแม่งมั่วๆนี่แหละนะ ลองไปใช้ได้นะ พี่คิงเขาจำมาจากเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย10 หมุนเปิดโบเปลี่ยนเบ็ดปุ๊บปิดโบอะไรเงี้ย ลองโม่ๆได้นะช่วงนี้พี่คิงก็ลองเล่นโม่ๆดูเอาจริงช่วงนี้แม่งใช้ดวงล้วนๆแหละ เทคนิคไม่มี อัปเดตบ่อยอย่างนี้เทคนิคอะไร นะ แหมมาลอง สูตรผีบอกสูตรนี้นานแล้วนะเนี่ย โหวันนี้เงียบกิ๊บวันนี้เราไม่ลุ้นได้ลุ้นเข้าฟรีรอบเดียวเองเนาะ ดู แต่คำนวณด้านนอกก็ได้อยู่ อุ้ย มาแล้วแต่นอกดอกแรกมาแล้ว190โหดูยังไปถึงไอ้แถวฟ้าด้านหลังโอ้โห very good โอ้ โอ้นี้เข้าฟรียากนะจริงๆวันนี้เข้าฟรียากเอาจริงกูเริ่มรำคาญการปิดเปิดของกูแล้ว ซึ่งก็เหนื่อยอยู่นะปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดเนี่ย โอ้วันนี้ไม่ได้ลุ้นเข้าฟรีเลยอ่ะได้ลุ้นรอบเดียวเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเข้าฟรียากๆแล้วเข้าไปข้างในแล้วแม่งจ่ายก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้โห แต่นี่แม่งเข้ายากด้วยเนี่ยดู เดี๋ยวดูรายชื่อเกม Lucky Time รอบเที่ยงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวว่าเราจะไปต่อกันกับเกมอะไรวันนี้พี่คิงน่าจะรีวิวให้สัก2เกมยังมีเกมอะไรที่เราไม่รีวิวกันบ้างวะ ยังติดอะไรบ้างวะ คีโอพัตตา น้องเขาขอมาแต่น่าจะไม่ไป คีโอพัตตาช่วงหลังๆมามันเงียบมากเลยนะจริงๆนะช่วงหลังไม่ค่อยมีคนไปลองคีโอพัตตากันพี่คิงว่าแม่งตกดำง่ายตกง่ายกว่า caishen wins อีกหลังๆ แล้วแม่ง วืดเยอะด้วยนะช่วงหลังๆเหมือนเกมไม่ค่อยจะจ่ายไหม โอ้แต่ตอนนี้ สาวถ้ำจะว่ามาดีก็ไม่เชิงดูคำนวณก็มาเรื่อยๆนะ จะว่าดูดก็ไม่ดูดจะว่าจ่ายก็ไม่จ่ายเนี่ย วาย แต่วันนี้เราไม่ได้ลุ้นเข้าฟรีเลย ซื้อแม่ง มาจบ ไม่หาแม่งแล้ว มาดูดิซื้อแล้วมันจะจ่ายป่ะ ดอกแรกมาเคช่อง2สวยเพื่อนได้เขียวมาเสริม เจเราได้10เจเจชมพูโอ้โหได้อยู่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  ชมพูสวยเพื่อน180เค ดูโอ้โหเบ็ด4จ่าย200กว่าได้โย ว่าแล้วทำไมมันเข้ายากอาจจะเป็นเพราะว่าด้านในมันกลับมาจ่ายแล้วนะ มันเลยแม่งแข็งโป๊ก พอกูชมปุ๊บว้าวเยอะจัด โอ้โห โอ้โห เคช่อง3สวยมา เอากำไรมาด้วย10ตั้งไว้ตรงนี้ไหนวะซ้ายขวามีเคอยู่มีเคอยู่ คิวช่องหนึ่ง โอ้ไอเขียว ทำไมไอเขียวไม่มาล่ะลูกดูโอ้โห โอ้ได้อยู่483ได้อยู่นะถือว่าจ่ายอยู่นะด้านใน โอ้เสียเวลาปั่นตั้งนาน โอ้โหดู3ตัวซื้อแม่งดิ อย่าช้าดิอย่าช้าอย่าช้า อย่าช้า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 เอ้ย ยังไง แม่ง วาย มาลูกมา วายโอ้โหเสียดายของ ช่วงนี้วายก็ทุกทีนะวายชอบมาแบบ มาแล้วไม่จ่ายแม่งมาคนตีนอ่ะ มานี้ โอ้เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้จ่ายทำไมมานี่เงียบจังเลย โอ้โหเพื่อนเหลือ2หมุนแล้ว มาหน่อยโอ้วาย เจมา เจเคได้หมดโอ้โหแม่งยับมานี่ยับ โอ้มานี่จ่าย48โอ้ มาปั่นต่อ โอ้อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ไม้แรกจ่ายพี่คิงแม่งนึกว่ามันจะจ่าย โอ้โหแม่งวันนี้แข็ง3ตัวหารอบสองรอบสองมาแล้วได้ลุ้นรอบสองมาแล้ว ฟับฟับ โอ้ วันนี้เข้าฟรียากจัด ไม่มาเลยอ่ะวันนี้ไม่เข้าเลยอ่ะ ผมได้ลุ้น2รอบ แล้วไม่มีให้กูลุ้นเลยนะไม่มีแบบตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ มาลูกมาไอเขียวช่องสองสวยเพื่อน เอามาก่อน ได้เค ฟ้าช่องสามสวย โอ้แม่งช่องนี้ต้องลุ้นกับแตกนอกแล้วนะเคมาลูกคูณ6แล้ว ได้อยู่ โอ้383นี่แตกนอกจ่ายเฉย มาแล้วรอบสามรอบสามรอบสาม มาเพื่อน มาเพื่อนมาเพื่อน โอ้3รอบไม่เข้า อะไรของมึงวะ โอ้โห กูก็ซื้อแม่งเลยจบจบ วันนี้เอาจริงได้ลุ้น3รอบแม่งไม่มีแบบช็อตตึ๊ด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 ให้ลุ้นเลยนะ แม่งได้ลุ้นก็คือได้ลุ้นไอ้ถามว่าได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นแหละแต่แม่ง ลุ้นแบบนั้นอย่าลุ้นดีกว่า มา วัดแม่ง จ่ายก็จ่ายไม่จ่ายกูก็เลิกแล้วเพื่อน ถือว่ารีวิวว่ามันไม่จ่ายนะสาวถ้ำ จะได้แบบห่างๆกันไปก่อนนะแต่เมื่อกี้มีคนเล่นแตกอยู่นะก่อนที่เรากดเข้ามาเนี่ย สดๆร้อนๆเลยนะกูก็ตามมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ย เขียวมาไอ้ฟ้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 าสวยเพื่อนเต็มแผงไปดี700กว่า โอ้ยเสียดายคูณ10โอ้ย800โอ้เสียดายแม่งถ้าคูณเยอะๆนะโอ้ แม่งมาเร็วเกิน ยังไงเพื่อน เจมาเคช่องสามเคช่องสามเขียวก็ได้ โอ้อยากวนตีนอยากวนตีนเพื่อนอยากวนตีนอยากวนตีน ฟรีในต่อ มา โอเค ยังรอดเพื่อนยังได้แถม10หมุน โอ้โห มาลูกมามาลูกมา ไอเขียวมา อย่าว่าวอย่าว่าวอย่าว่าวเจมาเขียวช่องสองเขียวช่องสอง แม่งเข้าฟรีมาตอนคูณเยอะๆแม่งมึงดูใจโอ้โหแต่เจ อีกแล้วโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ ขอตัวแพงบ้างเพื่อน ขอตัวแพงบ้าง ดูไฟฟ้า โอ้ไอเขียว ดู โอ้ว้าวหมดเพื่อนโอ้โห สรุปที่เข้าฟรีมาแม่งจ่ายเคดอกเมื่อกี้แพงสุด โอ้เวรกรรมโอ้20หมุนของเรา โอเคไม่ต่อแล้วครับพอแล้วนะรู้สึกว่าแม่งเข้าฟรีไม่เข้าเลยอ่ะวันนี้อัปเดตมารอบนี้คือแม่งไม่เข้าฟรีเลยอ่ะ นะฟรีในคุณนับไหมคุณนับก็ได้เอาคุณนับว่าเข้าฟรีในรอบหนึ่งแล้วกันนะแต่แม่งเกมแม่งจ่ายยากว่ะนะสาวถ้ำรอบนี้ก็ อัปเดตมาก็ยังถือว่าไม่ดีแต่ก็ไม่แย่เรายังได้กลับไป800นะ700นะ โอเคประมาณนี้สำหรับการรีวิวสาวถ้ำ นะ ก็พอเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ดีถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปแก้แค้นไอ้เสือต่อบ๊ายบายจุ๊บๆ